ไหม
นี่เป็ดนี่
แอนนาชอบไหมคะ
ใช่ไหม เป็ดเป็ดนี่ ปากมันแหว่งว่ะ ปากมันหอยอยู่
เป็ดตัวน้อย
ถือเนี่ยกัดมัน มึงก็ตอนแววไปครับ นะ อืม รอด้วยค่ะ
นาชอบไหมชอบเป็ดกับกาบไหมคะ
ได้ชอบแบบก็ซ่อมไหม
อลิชอบไหมคะ
ไม่ชอบค่ะ
แอนนาชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบไอ้ก็ชอบ
ไหนไหน
ข่อยว่ามันสีมันเหรอ เนี่ย อันใด น้องใหม่อ่ะ
อืม ไป <laughs> เอาเต้นดิ แอนนาเต้นก่อน
แอนนาเต้นเลย
เลยเล่นเลย
<laughs>
พอแล้วมั้งลูกไป กลับ
จ้ะ
กลับยัง ยังไม่ห้าโมง อย่างคุ้มอ่ะวันนี้ เราไม่ต้องไปห่วงเรื่องชาร์จเลย กลับเลย
ไปอลิสไปถ่าย กับต้นซากุระตรงนู้นสวย
นี่นี่หันมาตรงนี้ถ่ายแล้ว
ไม่ให้อาหาร
ไปดูแอนนา
แค่ ไม่ให้อาหารนี่อยากจะให้อาหารแค่
พอแล้วลูกหันมาหันมา
เครียด
หันมานี่
แอนนาไปหาพี่อลิสตรงนู้นนะคะ
ให้อาหารไหม ให้หนู
นู่นนู่นนู่น
เต้นดีกว่า อาหารที่ไหนนะ